เอาละครับ วันนี้จะพาไปดูไอเทมที่แรงที่สุดของเอลซูกัน แต่ไอเทมนี้สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามสถานการณ์นะครับ แล้วจะพาวิเคราะห์ damage ที่ได้ทำไปนั้นได้เท่าไหร่ rune กับพลังแฝงก็ตามดังนี้นะครับ ไอเทมชิ้นแรกก็คือไอเทมเพิ่มความเร็วโจมตี 25% ก็คือรองเท้าแดงนั่นเอง ส่วนไอเทมที่ 2 ก็คือออกความแรงคีนะครับ มาลองยิงกัน
ลากหัวคมคม
ทำไป 1,050 damage ชิ้นต่อมาไว้เปรียบเทียบก็คือทารอน
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
ทำ damage ไป 922 damage ต่อไปลองใส่เป็นมูรามาสะนะครับ ทำ damage ไป 1,834 damage ไอเทมช่องที่ 2 ที่ชนะไปนั่นก็คือมูรามาสะทำ damage ไป 1,834 damage ไอเทมช่องที่ 3 เริ่มด้วยทารอน ทำ damage ไป 1,978 damage ต่อไปลองมาใส่โอมิอาร์มกันนะครับ damage ทำไป
ลากหัวคมคม
2,016 ไอเทมต่อไปลองใส่เป็นสลิกสติง
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
ทำ damage ไป 2,027 คำเตือนสลิกสติงมันแรงก็จริงแต่ผมออกเป็นทารอน ไอเทมดังนี้สามารถเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้นะครับ ไอเทมต่อมาออกเป็นเพิ่มความเร็วโจมตี ทำ damage ไป 2,140 ต่อไปลองเปลี่ยนเป็น Broken Spear ทำ damage ไป
อ่อนโยนและเด็ดขาด
2,229 ต่อไปเป็นดาบปีกสายฟ้า ทำ damage ไป 2,092 damage มาต่อด้วยความแรงคิ ทำ damage ไป 2,365 ไอเทมที่ 4 จึงออกเป็นความแรงคิ ช่องไอเทมที่ 5 เริ่มต้นด้วย Broken Spear
มันยังไม่ถูกทำลาย แค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
ทำ damage ไป 2,640 ไอเทมที่ 5 ต่อด้วย Finesse Tooth ทำ damage ไป
อ่อนโยนและเด็ดขาด
2,821 ถือว่าแรงมาก ไอเทมที่ 5 Finesse Tooth จึงชนะรอบนี้ไป ไอเทมที่ 6 จึงมาต่อด้วย
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
Slip Sting ทำ damage ไป 2,995 ลองต่อด้วย Oni Arm ทำ damage ไป 2,979 รอบสุดท้ายจึงลองต่อด้วย Finesse Tooth damage ไป 3,260 หน่วย ถือว่ามากที่สุด ตารางไอเทมช่องที่ 6 ก็ตามนี้นะครับ ยิงตัวกระสอบทรายเหลือนิดนึง ลองออกขายรองเท้าออก แล้วก็ใส่เป็น Oni Arm เข้าไป
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย
damage กลายเป็น
เรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์
3,454 damage บวกตีอีกนิดหน่อยก็คิดได้
นอนเงียบๆแบบนี้ไปละดีแล้ว
ตามคลิปนี้ สำหรับผมก็จะเปลี่ยนไอเทมตามดังนี้นะครับ
I can do. Honey, I'm set on you. 'Cause if tomorrow brings something good, 'cause if tomorrow brings something good, tonight I do it all for love, I do it all for love. If you want it, I know I could. Tonight I do it all for love, I do it all for love. Try to leave, try to fight all the things inside my mind, but we will stay together. I try to push, try to part, try to break us from the start, but I'll be yours forever. Oh, I will follow you through the dark, through it all, and nothing I can do. Honey, I'm set on you. 'Cause if tomorrow brings something good, tonight I do it all for love, I do it all for love. If you want it, I know I could. Tonight I do it all for love, I do it all for love. 'Cause if tomorrow brings something good, tonight I do it all for love, I do it all for love.
ฝันดีครับน้อง
If you want it, I know I could. Tonight I do it all for love, I do it all for love. Try to leave, try to fight all the things inside my mind, but we will stay together.
Shut down.
I try to push, try to part, try to break us from the start, but I'll be yours forever.
Oh, I will follow you
ฝันดีครับน้อง
through the dark, through it all, and nothing I can do. Honey, I'm set on you. 'Cause if tomorrow brings something good, tonight I do it all for love, I do it all for love. If you want it, I know I could. Tonight I do it all for love, I do it all for love.
A red team tower has been destroyed.
ฝันดีครับน้อง
Go up on up, go up, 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 my 40, up, up, go up, go up, up, on up, on up, on up, up, my 40, up, up, go up, go up, go up, on up, go up, up, my 44, up, the jump, now I'm go up, on up, go up, on up, on up, up, my 44, up, the jump, now I'm go up, on up, go up, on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  up.